ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะไปที่จังหวัดระนองนะคะมีรายงานว่าพบว่ามีนายทุนเนี่ยเข้าไปแอบรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติและก็เขตทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะคะนับร้อยไร่เลยนะคะไม่ใช่น้อยๆนะคะแล้วก็อยู่ห่างจากสารกลางจังหวัดระนองแค่1
ค่ะ ค่ะ
กิโลเมตรเองเหรอคะโอ้โห
ห่างกันเพียงแค่1กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีต้นไม้หลายชนิดนะคะแล้วก็มีสัตว์ป่าชุกชุมชาวบ้านก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะห่างไปเพียงแค่กิโลเดียวทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งตั้งสำนักงานอยู่ทางตรงกันข้ามเนี่ยไม่ทราบเรื่องแล้วก็ไม่เข้ามาดำเนินการปล่อยให้นายทุนนะคะแอบเข้ามาลักลอบแล้วก็เตรียมที่จะแบ่งขายกันเป็นล็อกๆด้วย นะคะโดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนที่จะเข้ามายังพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องผ่านทางในกลุ่มชาวบ้านเขาก่อนนะคะซึ่งชาวบ้านก็เห็นเหตุการณ์ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องราวความคืบหน้าและข้อเท็จจริงนะคะจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดระนองว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะตกลงกรณีที่มีนายทุนไปแอบรุกที่ป่าสงวนแล้วก็เขตทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์นี้รายละเอียดเบื้องต้นเป็นยังไงเป็นกลุ่มไหนยังไงคะ
ครับคือขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพอดีเราได้รับแจ้งจาก เจ้าหน้าที่นะครับว่า ได้มีการไป ปักหลักแล้วก็มีการจัดแบ่งพื้นที่เนี่ยออกเป็นแปลงๆ
ค่ะ
แล้วก็ขายให้กับ ชาวบ้านนะฮะคือชาวบ้านคือใครสนใจก็มาซื้อก็มีคนมาซื้อกันบ้างอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่จริงเนี่ย ก็ทางผู้ที่แจ้งก็บอกว่าไอ้ที่ดินตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับคือไม่ใช่ที่ดินของเอกชนน่าจะเป็นที่ดินของรัฐ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ผมก็ได้สั่งการไปสองหน่วยนะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เข้าไปตรวจสอบก็คือทาง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ที่ป่าสงวนต่างๆนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือทางในอำเภอเมืองระนอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องดูแลพื้นที่อยู่เนี่ย ทีนี้จากการที่สองหน่วยไปตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่พูดง่ายๆก็คือเป็นที่สาธารณะซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
สงวนไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยใช้ร่วมกัน
อื
ค่ะท่านผู้ว่าคะ
ม
นะฮะ
บอกพิกัดอีกทีว่าจุดไหนยังไงบ้างคะตรงเห็นบอกว่าเป็นบริเวณเขาหัวล้านหมู่1ตำบลงาวอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
แล้ว ครับ ตำบลครับอยู่ที่เขตหมู่หนึ่งตำบลเหงาอำเภอเมืองระนอง
งาวค่ะค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้หลังจากที่
ค่ะ
ได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ได้รับ รายงานว่า คือได้มีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นเอกสารเป็นที่ของทางราชการเนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ 2,400 ไร่
ค่ะ
นะฮะอยู่ในพื้นที่ของทางราชการเป็นที่สาธารณะซึ่งเอาไว้ใช้ประโยชน์ของทางราชการของส่วนรวมเนี่ยนะฮะ ทีนี้ในเมื่อตรวจสอบอย่างนี้แล้วเนี่ยขณะนี้ก็คือเมื่อชัดเจนแล้วว่าเป็นที่สำคัญสำหรับที่หลวงเป็นที่สาธารณะ สำหรับที่จะเอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ย ขณะนี้ก็ได้มอบหมายให้กับท่านนายอำเภอเมืองระนองซึ่งมีหน้าที่ดูแลที่สาธารณะเนี่ยนะฮะ ได้ไป ทำการที่จะขอเอายึดเอาพื้นที่คืนโดยการไปประกาศป้ายว่าเป็นที่สาธารณะแล้วก็ได้จัดตั้งชุด
ค่ะ
สืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะหาผู้กระทำผิดว่า ใครที่เป็นผู้เข้ามาดำเนินการในการที่จะมาเอาพื้นที่ตรงนี้ไปหาประโยชน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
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 ขณะนี้เราก็ได้มอบเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยไปดำเนินการแล้วครับ
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้วิธีการประกาศยึดคืนคือปักป้ายว่านี่คือพื้นที่สาธารณะก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเตรียมจะเข้าไปเหมือนกับว่าปลูกยางหรือว่าแบ่งล็อกขายเหรอคะ
ครับก็ที่ได้รับรายงานก็คือว่าก็มีการไปปักแนวเขตแต่ละแปลงแต่ละแปลงเพื่อที่จะแบ่งล็อกขายส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคงจะขายไปแล้วนะฮะก็
ค่ะ
ผู้ที่ซื้อก็คงจะลงยางนะฮะเอายางไปปลูกก็เพิ่งจะไปปลูกใหม่ๆนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นก็น่าจะสืบหาเบาะแสได้ไม่ยากใช่ไหมคะเป็นกลุ่มในทุนในพื้นที่หรือเปล่าคะ
อืม
ก็ขณะนี้ก็ให้ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนกำลังดำเนินการอยู่นะฮะก็คือถ้าหากว่า
ค่ะ
เกี่ยวข้องไปถึงผู้ใดยังไงก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
ค่ะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่หรืออะไรมีเบื้องต้นข้อมูลได้อย่างนี้มาไหมคะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลถึงขั้นนั้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วทางที่ชาวบ้านเนี่ยให้ข้อมูลมาว่าการบุกรุกครั้งนี้ก็เริ่มมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ามีสำนักงานที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เข้ามาดำเนินคดีอะไรเลย
ครับก็ คือตรงนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลเนี่ยนะฮะว่า นั่นเพราะว่าที่มีอยู่ตรงนั้นก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลหงาวซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
อื ม
ค่ะ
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 ครับ
ค่ะเห็น
แต่ทีนี้ก็อาจจะคือไม่ทราบยังไงแต่ว่าณเวลานี้ก็คือหลังจากที่ทาง
ค่ะ
จังหวัดแล้วของเราได้รับทราบเรื่องเนี่ยเราก็ กำชับที่จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะกลุ่มนี้เนี่ยเห็นบอกว่านำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่แผ้วถางทำลายป่าด้วย
ค่ะ
ครับก็คือทราบว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจากการที่เจ้าหน้าที่ไปคือพอเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติงานเนี่ยก็ไม่พบเพราะว่าถ้าพบเนี่ยเราก็คงต้องจับกุมดำเนินคดีครับ
อื
ค่ะโอ้นี่เขาล่องหนหายตัวไปได้ด้วยเหรอฮะรู้สึกแบบโอ้เหมือนเป็นร้อยๆไร่เนี่ยแหมไม่น่าเชื่อว่าไม่มีเบาะแสเลยนะคะตรงนี้ต้องฝากท่านผู้ว่าด้วยนะคะน่าจะได้รับความคืบหน้ายังไงเมื่อไหร่คะ
ม หายไปไวมาก <chuckles>
ก็เดี๋ยวผมจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะฮะเดี๋ยวจะกำชับไปทางอำเภอเมืองว่าให้รีบ ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงให้รีบรายงานเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะตรวจสอบไปยังท่านผู้ว่านะคะว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์อีกครั้งนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
เข้ามา บุกรุกเนี่ยมีการเตรียมจะปลูกยางแบ่งล็อกขายเรียบร้อยเลย
ก็เห็นเป็นชั้นๆล่ะคุณนยาภาพเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะคะมีการเอาต้นอ่อนมาลงแล้วด้วย
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าไปจัดการแบ่งขายกันสักระยะหนึ่งแล้วนี่แหละ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ายังไม่คิดจะกล้าเข้าไปบุกรุกเลยแต่คนกลุ่มนี้มาถึงตัดหน้าเลยแล้วก็
จัดการเลย
หน่วยงานในท้องถิ่นนะคะอบต.ในพื้นที่ก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ต้องทราบข้อมูลอะไรเล็กน้อยบ้างล่ะนะคะทางผู้ว่าก็กำลังจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ก็เขา ก็ทางชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเขาอาจจะมากันช่วงดึกนะคะอบต.กลับบ้านแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
นะต้องฝากเลยเรื่องนี้นะคะเพราะว่า100
ค่ะ
กว่าไร่นะคะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็เขตทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะยังคงมีอยู่นะเรื่องของ พื้นที่ป่านะคะที่ยังคงถูก เผลอเนี่ยก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูเรื่องของความมั่นคงที่ การแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคใต้นะคะที่ทาง เลขาสมช.เองนะคะก็บอกว่าได้รายชื่อ15 คนที่จะไปเจรจาแล้วก็มีการก็จะเข้าไปเจรจากับกลุ่ม BRN นะคะ ที่เราต้องจับตาดูนั้นก็คือประเด็นการเข้าไปเจรจานั้นจะมีประเด็นอะไรบ้างกรอบอะไรบ้างนะคะ โดยทางพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็พูดถึงนะการเจรจากับกลุ่ม BRN ที่จะมีคณะเดินทางไปประเทศมาเลเซีย 15 คนในส่วนของข้าราชการนะคะก็จะประกอบไปด้วยทางเลขาธิการสมช.หรือพลโทภราดรเองนี่แหละนะคะ พลโทสฤษดิ์ชัยอเนกเวียงผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะพลโทนิพัฒน์ทองเล็กรองปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
พลตรีนักรบบุญวังทอง รองบุญบัวทองขออภัยนะคะรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการปฏิบัติที่ 5 พลตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่เป็นทั้งตัวแทน ทางฝ่ายกฎหมายนะภาครัฐและเอกชน ภาคประชาชนด้วยนะคะที่จะเข้าไปหารือกันในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยรายละเอียดนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องนี้เลยนะคะ โดยคุยกันกับเลขาสมช.คุณภราดรพัฒนถาบุตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับเชิญครับผมครับ
ค่ะท่านเลขาคะกรอบในการไปหารือกับกลุ่ม BRN ตอนนี้ชัดเจนที่จะมีการหารือในประเด็นใดบ้างคะ
ชัดเจนครับก็คือกรอบหลักใหญ่ก็คือเรื่องลดเหตุความรุนแรงในสถานการณ์นะครับเอาเป็นกรอบหลักเลยครับแล้วจาก
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเนี่ยเมื่อพูดคุยก็คงจะค่อยแตกประเด็นไปครับผมครับ
ค่ะการลดความรุนแรงเป็นกรอบหลักเลยแล้วลงประเด็นย่อยเนี่ยมีเรื่องของ การเจาะเป็นกลุ่มในพื้นที่ไหมคะอย่างเช่นประชาชนข้าราชการครูเจ้าหน้าที่
ณตรงนี้แหละครับสิ่งที่เราพึงประสงค์ว่าเมื่อพูดถึงการลดเหตุความรุนแรงนะฮะฉะนั้นเป้าหมายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเกิดขึ้นจากระเบิดเนี่ยนะครับตรงนี้เรามีความจำเป็นเราก็จะต้องสื่อสารกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เป้าหมายที่จะต้องไป ที่คุณไปทำร้ายต่างๆเนี่ยมันไม่ควรเป็นเป้าหมายที่เป็น soft target คือเป้าหมายอ่อนแอนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นครูเป็นนักเรียนเป็น
ค่ะ
พระเป็น
อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยน่าจะต้องหลีกเลี่ยงในขณะเดียวกันเนี่ยโดยเฉพาะการใช้ระเบิดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเป้าหมายกระจายตัวนะครับแทนที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปโดนเฉพาะใครเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนไม่รู้อีโหน่เหน่ก็โดนไปด้วยตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นประเด็นที่จะต้องหยิบยกมาพูดคุยกันครับผมครับ
ค่ะเห็นล่าสุดเองทางสมาพันธ์ครู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็บอกว่า เขาอยากจะให้ทางสมช.เนี่ยคุยกับ BRN ร้องขอเลยว่าให้หยุดสังหารในส่วนของครูด้วยที่เสียชีวิตไปเป็นจำนวนถึง159รายในช่วงที่ผ่านมา ค่ะรวมประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับชัดเจนครับก็มีการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ลงไปในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับทางด้านกลุ่มตัวแทนด้านประธานของสมาพันธ์ครูเนี่ยก็มีการพูดคุยกันครับผมใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งกลุ่มที่ท่านบอกว่าเป็น soft market ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นประชาชนทั่วไปด้วยนะคะเป็น
ครับ soft target คือเป้าหมายอ่อนแอคือพี่น้อง
กลุ่มคุณครู
ค่ะ
ประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับผู้หญิงคนชราต่างๆเนี่ยนะครับพระนะครับต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการที่เราจะไปพูดคุยกับเขานี่คือได้มีการนัดแนะกันอะไรไว้ยังไงหรือยังคะ
ค่ะ
นัดแนะตอนนี้ชัดเจนครับโดยมีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับคือเมื่อวันที่5ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการพบปะกับทางฝ่ายกระบวนการและก็ทางฝ่ายมาเลเซียซึ่งจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกเขาก็แนะนำคนที่จะมาอำนวยความสะดวกตรงนี้นะครับให้ทั้งสองฝ่ายคือทางไทยและกระบวนการรับรองนะฮะตอนนี้เรารับรองกันได้ก็มานำสู่ประเด็นที่จะเริ่มพูดคุยในวันพรุ่งนี้นะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรูปแบบการเจรจาบนโต๊ะตอนนี้กำหนดหัวข้อหรือว่าตัวบุคคลได้หรือยังคะ
นะตอนนี้ก็ฝ่ายละไม่เกิน15คนครับฝ่ายละไม่เกิน
ค่ะ
อืม
15คนซึ่งเราก็จะดูครับเขาขึ้นโต๊ะเท่าไหร่เราก็ขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าคนที่ขึ้นไปบนโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับประเด็นที่จะพูดคุยนั้นนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกลุ่ม BRN นั้น
ค่ะ
ได้ระบุจำนวนมาแล้วใช่ไหมคะ15 คนเท่ากัน
เราตกลงว่าไม่เกิน15คนนะครับส่วนเขาจะมาเท่า
ไม่เกินค่ะ
อืม
ไหร่เราแต่เราก็เตรียมไปในทุกภาคส่วนของเราครับผมใช่ครับ
อันนี้มองในแง่ความสมดุลกับเรื่องของหัวข้อด้วย
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ากลุ่มสัดส่วนของกลุ่มของเราเองนะคะที่จะไปพูดคุยกับเขานะคะณขณะนี้ก็เรียกว่ารอบด้านเลย แต่ว่าก็มีรายงานข่าวเหมือนกับว่า อย่างนายฮัสซันตอยิบเนี่ยอาจจะไม่พอใจที่มีการนำพรรคประชาชนไปทำนองนี้ เบื้องต้นเนี่ยความชัด เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อนั่นคงเป็นเฉพาะข่าวสารครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลามันจะมีการพูดคุยลักษณะ
ค่ะ
ไอการแก้ไขเหตุการณ์แบบนี้นะครับถ้าเราดูตัวแบบที่ผ่านๆมานะครับกับทางทฤษฎีเนี่ย ไอ้ก่อนที่จะไปเกิดบรรยากาศพูดคุยเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้ครับข่าวลือข่าวสร้างข่าวอะไรต่างๆเพราะว่าการไปดำเนินการลักษณะนี้มันจะมีผู้ทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างฉะนั้นตรง
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี้แม้กระทั่งเห็นด้วยของฝ่ายเขาเนี่ยก็เห็นด้วยไม่ทั้งหมดบ้างมีการชิงการนำแต่ละประเด็นบ้างฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็จะมีข่าวสารต่างๆเนี่ยผุดออกมา
ค่ะ
ก่อนนะฮะเป็นการลักษณะว่าเหมือนจะว่ามีทั้งตีรวนด้วยทั้งเห็นด้วยด้วยทั้งไม่ประสงค์จะให้มันดำเนินการต่อด้วยฉะนั้นตรงนี้ช่วงนี้ครับมันจะเป็นข่าวสารปนเปกันไปหมดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ชุดพูดคุยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีความนิ่งที่จะต้องเดินหน้ากันต่อไปแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปฏิบัติการข่าวสารทั่วไปครับซึ่งตรงนี้เราก็รับรู้รับฟังไว้แต่ว่าจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็ต้องคือวันพรุ่งนี้ที่เราจะไปคุยครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้ข่าวสารที่ปรากฏนั่นมันเป็นข่าวสารที่ปรากฏมาครับผมครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีจุดยืนจุดหลักของเราในการยื่นข้อเสนอที่บอกไปก็คือเน้นการลดความรุนแรงใช่ไหมคะอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยส่วนข้อย่อยเนี่ยก็ไปว่ากันนะคะเป็นลงรายละเอียดว่าแต่ละคนจะถอยจะเดินหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
จะคนละกี่ก้าวถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับมันจะต้องสืบ
ค่ะ
ค่ะ
สภาพกันแล้วก็ปรับแก้ไปตามสถานการณ์ที่เราได้ตกลงกันไว้ครับผมครับใช่ครับ
ค่ะแล้วใน